และคำใบ้ในเกมนี้ก็คือ Ariel
สายน้ำที่มากับเสียงเพลง นี่คือยายน้องแอเรียล
เปิดซองเปิดซอง
เปิดคอนเสิร์ตสุด
แอเรียลเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมเป็นปลาครับข้างล่างเป็นปลาเนี่ยครับ
อันนี้ปลาแท้เลยมึง
ยังไงยังไง
ๆสองอันสองอัน
ยัง
เพื่อนกันเนี่ยภาพที่หนึ่งเราบอกอยู่แล้ว มันจะมีในช่วงของการต่อสู้แข่งแย่ง ชิงดี ระหว่างเสียงของเออร์ซูล่าและแอเรียลเกิดขึ้น
มันไม่มีทางจะเป็นอื่นไปได้
ถูกต้อง
บริวารของแอเรียล
บริวาร
นี่คือลมหายใจของแอเรียล
โอ้
เป็นฟอง
เห็นเจ้าชายอยู่บนเรือ ก็เลยเตรียมการไปขายเสียงกับแม่มด เตรียมเลยค่ะ ตัดชุดรอ พร้อมเดิน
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 เท้า
แล้วนะมีตี
มีเท้าแล้ว
โอเค โอเค
ทายกันเข้ามาว่าใครคือ spy กับเกม Detective Club ชมรมยอดนักสืบครับ